สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูเจ้าเซราฟเล่นในตะลุมบอนกัน <laughs> เย้ สำหรับเซราฟนะผมตอนนี้ก็ MK3 แล้วนะเลือดจะอยู่ที่ 231,625 ครับผมแล้วก็ speed อยู่ที่ 49 ไมล์ต่อชั่วโมงนี่ แล้วก็ปืนที่จะใช้ในหมวดตะลุมบอนครั้งนี้นะครับผมก็จะใช้ปืน Decay เลย Decay นะครับผมอยู่ที่ MK3 เช่นเดียวกัน damage อยู่ที่ 5,437 ครับผมแล้วก็ ยิงนัดแรกเนี่ยจะdamage 100% ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดยิงนัดที่2ครับผม damage ก็จะเพิ่มเป็น 150% แต่ว่าถ้าเกิดยิงโดน 3 นัดเลยเนี่ย damage ก็จะเพิ่มขึ้นนัดที่ 3 200% ครับผมนะมันก็จะยิ่งยิงโดนมันจะยิ่งยิงแรงขึ้นครับผมแต่สูงสุดที่ 200% นั่นแหละครับผม แล้วก็พลขับนะผมจะใช้น้อง Trixie Hope ของเรา จะทำให้โมดูล Repair Amplify แล้วก็ Advanced Repair Amplify เนี่ย cooldown เร็วขึ้น 7 วินาที7 วินาทีเนี่ยผมมันจะทำให้ถ้าเกิดรวม skill ต่างๆรวมไอ้ booster รวม skill ของพลขับด้วยครับผมมันก็จะทำให้เซราผมเนี่ย heal เลือดได้ทุก 8 วินาทีไว้เฮ้ย <laughs> นะ8 วินาทีนี้ครับผมมันน่าจะ โหดมากๆเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผมว่าเจ้าเซราฟในโหมดตะลุมบอนเนี่ยมันจะเล่นได้หรือเปล่านะหุ่นบางๆแล้วดูในโหมดตะลุมบอนลุมๆกันขนาดนี้ไปครับผมไปกันเลยว้าว ตะลุมบอนครับผมสกายรอส มาดักก่อนครับ ตัวอะไร อ๋อไซเรนครับผม EMP ไป เ<laughs> อ้า โหมี cloaking เหรอ มาเอ้าไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแนนแนน มาจ้าโอ้โหแบบ คิวเยอะ <laughs> มาก่อนรอก่อนรอก่อน ไซเรน EMP เข้าไปครับผมอ้าวลด damage ลด damage เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยหูยแนนไอเชล เฮ้ยเอาแนนแนนแนนมาแจมอีก เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันหูเชลเชล อู้อู้ มา เฮ้ยแนนเยอะว่ะ เฮ้ยเห็นนะเยอะไปแล้วเยอะไปแล้วนะอ้าวล็อกครับ โอ้ยโอ้ย อ้าวไอ้ครูนั้นไปไหนแล้ว มาครับผม ไม่ได้แล้วนะไอ้เนี่ยต้องไอ้เชลมันอึดไปป่ะตัวอื่นแล้วเหรอ อ๋อโอเค ไป รอพี่ก่อนเด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเซตเซตเซตเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเฮ้ยขอสักคิวได้ไหมอะสักคิวเนี่ยที่6อยู่เลย โอ้โหนั่นไอ้นั่นนั่นนั่น มา ติดล้าไปก่อนครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยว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  ไปข้างหลังมาแจมอีกเอาเสร็จมา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย ไอ้ฮอกฮอกไอ้ฮอก เฮ้ยตะกี้เองใช่ไหมฮอก มาสักปีหนึ่งนะ อุ้ยปืนแตกแล้ว มาครับผม แนนไอ้นี่ตั้งแต่ตรงนู้นไหมเนี่ยตั้งแต่ตรงนู้นไหมเนี่ยโอ้โห อาจ้าเอาหูมีคนมาแจมครับผม มาแนนมาแนนมา เฮ้ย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  เฮ้ยเรียบร้อย double kill ไปมังกรหืม มา โอ้ยเหลือปืนเดียวแล้วอะ เหลือลำโพงเล็กอันเดียว โอ้ยโอ้ยเนี่ยข้างหลังนี่ เฮ้ย Seraph ครับ มาจ้า นะตันตันครับผม ปืน Decay ครับ MK3 รอก่อนรอก่อนรอเขาลงก่อนนะเขาไม่เห็นเราเหรอ <laughs> ว้าวเฮ้ยไงมันก็ติดโล่แม้ว่าปืนจะแรงเว้ยแต่มันก็แบบติดชิวไง โอ้โห มาก่อนมาอ้าวบินแหมบินยิกยิกเลยนะแองเจิลไป เรียบร้อยเรียบร้อยนึกว่าจะไม่ได้เปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาครับผมนี่อะไรเนี่ยเชล เชลมาเชล แหมเฮ้ยมีเกาะว่ะ ปืนมันก็แรงด้วยเนี่ย ไปครับ มาเชลนี่ต้องเจาะหัวไงต้องเจาะหัวจากข้างบนลงไปไง มันถึงจะโอเคไง รีบอ่ะไอ้โอ้โหอะไรอ่ะคือแบบ <laughs> คือแบบเฮ้ยแบบอยากได้คิวมั้งได้ปะเนี่ย อู้ยันแม่ครับ หนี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 ฮิวฮิวฮิวเฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยบางทีฮิวไม่ขึ้นว่ะใช้ตัวลิกไอ้นี่ เล็กซี่โฮป่ะนึกออกป่ะ มันไม่ขึ้นเว้ย โอ้โหฮิวแบบฮิวไม่ขึ้นอ่ะฮิวฟรีอ่ะ เนี่ยดูดิ มา ไซเรนเหรอ หืม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยขึ้นอีกแล้วอ่ะ โอ้หลบครับ งานโอ้โหมีคนมาแจมตัวใหญ่ด้วยไอ้หมิง <laughs> ไม่ยอมครับ มาหมิงอ่ะหมิงอ่ะ เดี๋ยวต้องเจอ Angel ครับผมระยะ500ก็โอเคแต่จริงๆแล้วมันต้องแบบอยู่ไกลๆป่ะ <laughs> แต่ไกลๆมันยิงไม่สะใจไงแต่ก้ามปูเข้าไปใกล้ๆมันก็โดนแรงไง มาโดนไหม เฮ้ย ทีเดียว มิงมิงโอ้ย reload reload ยิงยิงคิวไอ้รี Titan Slayer กันไป อือหือ คิวก่อน โอ้ย อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยยันแม่บินแล้วครับผม ฮอกไอ้ฮอกตัวนี้ใช่ไหมตัวเรียบร้อย โอ้โห มันไม่ได้เว้ยเฮ้ยนั่นไง อะไรเนี่ยอันนี้โอ้โหกระทิงแดง โว้ว ไม่ไหวครับผมต้องหลบก่อนนะกระทิงมันเฮ้ยมันปืนมันสารพัดเลยเมื่อกี้ นึกว่าไอ้ตัวเครสนั่นไงเอาไปแล้วเอาไปแล้ว มากระทิงกระทิงอุ้ยมันหลบว่ะเฮ้ย มันหลบ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 ใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้วเสร็จเลย แน่นด้วยนะแน่นด้วยนะแล้วปืนนี้ยิงใกล้ๆโอ้มาแล้ว มาครับหลบก่อนครับหลบก่อนครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเด้อกระทิงกระแจมอีก เร็วเร็วเร็ว reload ไม่น่ารอดป่ะดูท่าแล้วปืนเขาแรงมากเลย Angel ก่อน เสร็จไม่ได้ ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเราต้องมีบัญคิดแค้นกันอยู่นะ ต้องคิดบัญชีก่อนนะไอ้ทิงนะ ไปครับผม อ้าว เนี่ยแล้วปืนมันแบบบางทีมันก็แบบต้อง reload นะอย่าลืม reload มาครับผม มาจ้าโอ้ยอาเธอร์โอ้ โว้วโว้เฮ้ยอาเธอร์ปืน blind เหรออ๋อมีอันหนึ่งยังจะ blind ยังจะตาบอดให้อีกนะ แหมถ้ามีเรามีหลายอัน ไปไปไป ไม่มีใครแล้วเหลือ2คนแล้ว ดูเราเป็น3 <laughs> มาจ้าอาเธอร์ครับเกาะแตกยังอ่ะโล่แตกยัง เอาใครก่อนดีวะ นี่แหละ จัดไป เรียบร้อยไหมแตกไหมโล่แตกไหมเอ้ยเอ้ยอุ้ย โหลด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 เลยเรียบร้อย Titan Slayer กันไป ว้าว <laughs> เว้ยกระทิงกระทิงเว้ยเดี๋ยวก่อนดิโอ้โหแล้วแบบที่โล่งๆนี้เสร็จมันดิ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นครับแป๊บหนึ่งครับโอ้ยขอ skill ก่อนครับผม มันรู้มันหลบเว้ยนี่มันเป็นงานนะเนี่ย ครับผม Angel บินแล้วแสดงว่ามันต้องมี reflect นั่นไง เราก็เพ่น <laughs> นี่เอานู่นก่อนเฮ้ยติด ไปครับผมต้องเพ่นแล้วล่ะจริงกระทิง reflect มันไม่ไหวหรอก <laughs> นะมันโลบมันโลบ มาจ้า อุ้ยไม่เอาไม่ยุ่งกับกระทิงดีกว่า ปึ๊บเรียบร้อยติดลาดครับผมหลบก่อนเลยหลบก่อนเลยอีกนัดหนึ่งอู้นั่นไงมาแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบ double kill กันไป <laughs> เฮ้ยกระทิงเดี๋ยวเดี๋ยว เล่นไล่จับกันไหมอ่ะเข้าห้องใต้ไม่ได้อ่ะดิ <laughs> อุ้ย ไปแล้วครับผมอุ้ย ไม่ได้ละ คือจริงๆเราจะปะทะตรงๆอย่างนี้ยากเหมือนกันนะ แล้วคือกระทิงมันใช้ปืนระยะ600ไงก้ามปูไงบ้าบอ เรียบร้อย เราก็ต้องหนีสิครับ <laughs> มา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  เฮ้ยแล้วจับมาดิมาดิ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมาข้างบนด้วยเฮ้ยมันจะดีดเราเว้ยเฮ้ยไม่ได้แอมพี่หรอกไม่ได้แอมพี่หรอก เฮ้ย หนีจ้า ไม่มีใครลงแล้วใช่ไหมเหลือแล้วแค่2คนใช่ไหมกับเวลาอีก1 นาทีเนี่ยเราจะเล่นไล่จับกันใช่ไหม <laughs> เล่นไล่จับกันใช่ไหมจ๊ะ มา พอได้อยู่นะ มันมาแน่ว่ะมันมาแน่ว่ะเฮ้ย มาแล้วมาสิครับอ้าวหลบนี่ มา <laughs> หูหูหูมาเต็มชุดครับมาเต็มชุดเลย reflect แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนมาแจมเอ้า แหมรอดูลาดลาวไอ้ตัวอีกตัวหนึ่งนะ มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> หลบหลบครับผมคนที่ชุดไม่ได้ปืนมันอยู่ตรงกลางอ่ะ มาโอ้ย อะไรเนี่ยมา สามครับ จะรอดไหมจะรอดไหมจะได้ไหมอีกสักคิวนะ เอ้ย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 อุ้ยลาวนา มา โอ้ยจบไปครับผมแต่ก็ยังได้ที่หนึ่งนะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เซราฟก็ตะลุมบอลได้นะเว้ยเฮ้ยแต่ว่าแบบอาจต้องแบบอาศัยแบบหลบหลีกนิดนึงไหน6 ล้านครับผม8 คิวแต่ที่2 3 ล้าน6 คิวแหม่ครึ่งหนึ่งไง